อาทิตย์ก่อนนี่ครูเป็ดเนาะอาทิตย์ก่อนนี่เพิ่นว่างานบวชช้างหาดเสี้ยว ครูเป็ดกับตาชนะนี่ก็ เห็นว่ามันผิดแล้ว
อันนี้แก้แล้ว
แก้แล้ว แก้แล้ว ต้องแห่ช้าง อย่างเดียวเท่านั้น
บ่มีบวช
บ่มีบวช <laughs> ว่าบวชช้างเป็นไปได้บ่บวชช้าง เป็นไปได้
ค่ะ ต่อไปประเพณีกำฟ้า
กำฟ้าเลยนะเอาละ กำฟ้านี่ว่าง่ายๆเลย มันมีหลาย บ้านหลายจังหวัดอยู่แล้วแต่กำฟ้าสรุปมาว่า เป็นการหยุด ทำงาน ประกอบอาชีพ ในเดือนสาม เดือนสามนะ เป็นของชาวไทยพวนโดยเฉพาะแล้วก็ปัจจุบันนี้เมืองพวนเสียงขวางที่ตาไปมาเนี่ย ไปสอบถามไปสัมภาษณ์เขาแล้วก็แน่อยู่ แสดงว่ามันมาจากคุณได้ นะ คราวนี้คล้ายๆกับว่า ไอการหยุดทำงานเนี่ยอาจจะ ขอบคุณ ครอบเจอ เทวดาที่ปกปักรักษาชีวิตของชาวคนทั้งหลาย ซึ่งฮ้องว่าแถนหรือพญาแถน เป็นเทวดาสูงสุดที่คนพวนนับถือว่าเป็น บันดาลให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดในโลกนั้นน้ำท่าฝนตกบริบูรณ์ ข้าวปลาอาหารงอกงามให้เดือดต่างๆคนฮ้องพญาแถน ปกปักรักษาความเจ็บความไข้เดือดต่างๆพญาแถน ท่านี้มีตำนาน อยู่บทตอนหนึ่งเป็นตำนานเป็นหนังสือพวนเนี่ย ว่า สมัยพระเจ้าชมพู เจ้าชมพูเป็นพระเจ้าแผ่นดินของประเทศละไอ้พวนเนี่ย ชื่อว่าเจ้าชมพู เพิ่นครองราชย์ก็ตรงๆกับสมัยรัชกาลที่หนึ่งของรัตนโกสินทร์ของกรุงเทพแหละเจ้าชมพู ตอนนั้นเมืองพวนเป็นเมืองขึ้นของเวียงจันทร์ของลาว เมืองพวนเป็นของลาวนะ ท่านี้ ที่มีพฤติกรรมอย่างรู้จักแต่ว่าเมืองลาวเนี่ยเมืองจันทร์เนี่ย ตั้งแง่ว่าเจ้าชมพูนี่แข่งเมือง ตั้งเป็นเอกราชบุขึ้นกับลาวแล้ว ก็ส่งแม่ทัพ มาบุกมาตีเมืองพวน เจ้าชมพู แพ้ เจ้าชมพูของพวนนี่ได้แพ้ ก็ต้องประหารชีวิต แม่ทัพจะแจ้งประหารชีวิต ก็ต้องเอาสาดเอาเสื่อมาปูเรียบร้อยเพราะว่า มีคติอยู่ว่า คนโบราณนะ เลือดพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยที่ตกคือแผ่นดินบ่ได้มันจะเป็นเสนียดจังไรกับแผ่นดินก็เอาสาดมาปูเรียบร้อยปักหลักมัด แห้งติดทั้งละ แล้วเพชฌฆาตก็ไล่ลำ ที่มาฟันคอ บางคนก็ว่าเป็นหอกของมีบางคนตัดเป็นดาบของมีแต่ว่าเอาละสรุปว่าเขาจะประหารชีวิต
ค่ะ
เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้นมาว่าทั้งนี้ตอนนั้น ท้องฟ้าสว่างสวยแดดออกอย่างดีนะ มืดครึ้มพึบพับเข้ามาเลย ฝนฟ้าตกลมพายุพัดเต็มที่เลย แล้วฟ้าผ่าเปรี้ยง มาถือดาบหักสะบั้นเลย มาหันพันคอแล้วเพชฌฆาตก็ตาย ตัวเจ้าชมพูที่ไปมัดจิตสบายขึ้นอยู่เฮ้ยบอกไปทางกู อันนี้ก็คือความเชื่อว่า พญาแถนคงจะมาช่วยเหลือเรา คำว่าแถนจำได้ไหมพญาแถนใช่ไหมคือเทวดาที่คนเคารพสูงสุดของพวน
ค่ะ
พญาแถน เนี่ยก็เป็นเหตุอย่างนั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้มีทุ่งโฮง มีเชียงรายมีเหนือหลายบอนพันปั้นผู้ เจ้าชมพู เนี่ยว่า เขาทำแต่บ้านเขาถืออย่างนั้น บ้านเขาก็ถืออย่างนั้นว่า พญาแถนเคารพแท้จุดบั้งไฟบูชาพญาแถน จุดบั้งไฟมันเด้อเขามาเคารพเจ้าแล้วนะอ่ะอันนี้ย้อนมา การกำฟ้าของ คนพวนเนี่ยที่มีกำสามเทือกเน้นพวนหาเซียวนะ ที่อื่นอยู่สองเทือกเทือกเดียวนัก แต่คนพวนหาเซียวเนี่ยเขาเน้นหาเซียวเขา ที่มีกำฟ้าสามเทือก สามค่ำเก้าค่ำ14ค่ำ15ค่ำ
ครับ
นะ ขึ้นสามค่ำเดือนสาม ขึ้นเก้าค่ำเดือนสาม ขึ้น15ค่ำเดือนสาม มีสามเทือกเทือกที่สองผ่านไปแล้วพอมันไอ้บรรทัดมันมือเนี่ย
ค่ะ
ผมเลยอีกเทือกหนึ่ง5ค่ำแต่ว่าการกำฟ้านี่คือการหยุดไอเบี้ยนะ เทือกที่หนึ่งนี่หยุดหลายกระโม การกำฟ้าต้องนับถือย้อนหลังนะย้อนหลัง สมมติว่าครั้งเทือกที่หนึ่ง เป็นสามค่ำเนี่ย ต้องเริ่มกำตั้งแต่สองค่ำ กำฟ้านี่กำย้อนหลัง มา
ครับ
ถือยังไงเป็นเกณฑ์ถือดวงอาทิตย์ตกคือตะเงินตกตะเงินตกดิน ปั๊บเทือกที่หนึ่งมาสองค่ำนะ กำไปตลอดคืน12 ชั่วโมง แล้วกำมือนา ไปอีกมือหนึ่งตะเงินตกดินอีกรอบหนึ่ง เป็น24 ชั่วโมง
อ๋อ
การกำนี่แปลว่าการหยุดเวียกการ เอ็ดได้อย่างเดียวคือหุงหาอาหารกิน อย่าไป เกี่ยวหญ้าอย่าไปเกี่ยวข้าวไปเอ็ดหัวเอ็ดไฟบ่ได้เลย ในช่วงนี้นี่ก็จะมีการมีเวลาว่างก็จะเอ็ด ข้าวหนมข้าวต้มมาเลี้ยงกัน มาเลี้ยงกัน โดยเฉพาะข้าวโค้งข้าวโถเถข้าวล้ำแลมอะไรเนี่ยนะเป็นอาหารที่ฮิตๆของคนพวนเขาเนาะ
ค่ะ
ครับ
แล้วการละเล่นนะคะการละเล่น
การละเล่นนี่ก็จะมีการละเล่นที่เป็นประเพณีมาคือ เล่น นางสะนางดงนางกวัก นะ แต่ว่าแต่ก่อนนี้มันไม่ใช่มีอย่างเดียวเนี่ยสองสามอย่างนี่ มันจะมีเลี่ยนที่ก็มันห้องอ้อยรอซก เลี่ยนนั้นสนุกกันนะ ซกนี่คุณจะว่าคือครกตำเข้าอะ
อ๋อค่ะ
อ้อยรอซกนี่คือยังไง เพิ่นรอลูกกระสุนไอ้ดินเหนียวนะ
ครับ
เป็นกลมๆปะแห้งแล้ว ต่างคนต่างพกมา แล้วก็เอาซกตั้งขึ้น แล้วนั่งอ้อมวงอยู่อ่ะก็เริ่มต้นที่หนึ่งเนอะที่สองสาม เอาลูกกระสุนแล้วก็มากิ้งไปกลคกลศกนะ
อ๋อ
นี่อันที่สองกิ้งไปกิ้งไป กิ้งไปย่อนไปจนกว่าว่าถ้าลูกกระสุนลูกหรือลูกหนึ่งไปยองอยู่ตรงกองนั้นแหละ พวก ได้เลย แล้วก็ตั้งต้นกันมือ
ครับ
เหมือนไปฝึกหัดเนี่ยเรียนอ้อยรอซกกันเนี่ยอ้อยรอซกเนี่ยว่า เข้าใจยังเคยได้ยินบ่เนี่ยอ้อยรอซกอะ
เคยเห็นเพื่อนเอามาแสดง
แสดงกันอ้อยรอซก อย่างนี้นะ ทำภาพเจาะลึกทั้งเนี้ยครั้นี้ พ่อใหญ่นี่กี่มี คำ มีประเพณีอันหนึ่งที่บ้านเราบอกค่อยเชื่อกันแล้วเคยกันแล้ว คือประเพณี เสียแสงฟืนแสงไฟ เสียแสงฟืนแสงไฟนี่แปลว่าทำไฟวัดใหม่กัน เอ๊ะมันจะว่างั้น เพราะว่ากำฟ้านี่เป็น หน้าฮ้อน นี่เป็นหน้าฮ้อนแล้วนะเป็นหน้าฮ้อนแล้ว แล้วเฮือนโบราณไทยพวนเนี่ยเกือบ 100% ที่มุงด้วยหญ้าคา
ครับ
ไฟกระเด็นถือเดียนถือในปั๊บมันติดไฟลุกไฟไม่ง่าย เพราะฉะนั้น กำฟ้าเทือกสุดท้าย มือ15 ค่ำเนี่ย เพิ่นจีไปสำรวจบึง ว่า ดวนไฟดวนฟืนดวนเลอที่มันไหม้ไฟหมดเป็นดวนสุดท้ายเนี่ย เนาะ เพิ่นจีจับออกมาเลยเอาโป๊ะกะลาเนี่ยตักน้ำไป ย่างไป ไปคบคลองไปคบแม่น้ำลำคลองหรือห้วยต่างๆก็ดี เอาน้ำหดปุ๊บโยนทิ้งไปเลย อันนี้เป็นการดับไฟเสียแสงฟืนแสงไฟ หรือว่าถ้าบ่มีแม่น้ำบ่มีลำคลองเหรอ ก็เอาไปเซอร์ที่ทางโฮม เป็นความทางสามแพร่งสี่แพร่งเหรอนะ โฮมไปลง เอาไปทิ้งมันก่อน นี่เป็นเหตุผลว่าไอ้หายใจอย่างนั้นเพราะว่าป้องกันอัคคีภัย เรื่องกับฟ้าถามจะกระทำมา ข้อสำคัญคือการยุติการทำงานแล้วการหยุดงานเนี่ยเทื่อที่หนึ่งก็24 ชั่วโมงมาตั้งแต่เงินตกของ2 ค่ำ
ครับ
ไปถึงเงินตกของ3 ค่ำ24 ชั่วโมงเต็ม เทื่อที่สอง ตั้งเงินตกของ8 ค่ำ ไปจน คืนเพล คำว่าคืนเพลนี่คืออะไร แต่ก่อนนี้โบราณพวนเฮาเนี่ย เพิ่นเซอร์บาทเจ้าหัวเจ้าอาย เพิ่นบ่ได้เซอร์กับข้าวบ่ได้เซอร์ของกินยัง ใช่ป่ะ เสือเข้าละละ พอจะหัวกลับปุ๊บเนี่ย บ้านของกะทิ เอ็ดอัน สะแหนี่อันหาเชื่อเก็บเพิ่มมันหุ่นห่อเหือเขาเนี่ยเป็นเครื่องจักรใส่เนี่ย
ครับ
มันจะเอากับข้าวกับปลาเสือสะแหแล้วก็อีกฝ้านึงก็เอาเข้าหนึ่งถ้วยเสือถ้วยกระลังหน่อยนั่นเอามาถวายเจ้าหัวทีหลัง เนาะ อันนี้เป็นการที่ว่า มามื้อเช้าห้องว่าจะหัน มามื้อเพลห้องว่า เพล นี่นะ เมื่อเช้าห้องว่าจะหันพระจะมีลงข้างอยู่ เครื่องที่สองนี่ ประมาณ18 ชั่วโมงเพราะว่า เอาคืนเพลคำว่าคืนเพลนี่แปลว่า ญาติอันผู้เฒ่าผู้แก่ที่เอาเพลมาเอาเข้าเพลมาส่งเจ้าหัวเนี่ย เพิ่นเจ้าหัวสั่นแล้ว เอากลับบ้านแล้ว คืนเพลแล้วคืนกลับบ้านแล้ว มา18 ชั่วโมงเนาะ คืนเพลก็ประมาณเที่ยงมั้ง เจ้าหัวสั่นเพลเสร็จแต่ว่าคืนเพลเป็นคำเฉพาะของควรนะ คืนเพลแล้ว ทีนี้ผมมีแล้วทีนี้มันเสือกับข้าวกับปลาเรียบร้อยเป็นถงแล้ว ตัวนี้จะมองไม่เห็นแล้วเนาะมันเสือถงเรียบร้อย เครื่องที่สามเครื่องที่สอง18 ชั่วโมงเนาะ เครื่องที่สามนี้ที่ว่า15 ค่ำเนี่ย14 ค่ำเพิ่นก็กำแล้วแต่ไงตกวัน แล้วไปตลอดคืน พอฮอดมื้อเช้า เพิ่นก็เอาจะหั่น อาหารเช้าเนี่ย มาส่งเจ้าหัวจอยตอนที่ว่าเนี่ย คืนจะหัน ก็หยุดกำฟ้าแล้ว
ครับ
นี่คำว่าหยุดกำฟ้าเนี่ยมีคำฮ้องโดยเฉพาะ ของคนพวนหาดเสี้ยวนี่นะ เพราะว่ามอมแล้วเนอะ มอมหมดเวลากำฟ้าแล้วก็ต้องกำแล้ว นะ กำฟ้านี่จะอยู่ให้มันแล้วว่า เพิ่นบ่ประกอบอาชีพใดๆทั้งสิ้น แม้จะไปเกี่ยวหญ้าให้งัวควายก็บ่เกี่ยวบ่ได้ เพราะฉะนั้นก่อนเข้ากำฟ้าเนี่ยคนมีงัวมีควายต้องเกี่ยวหญ้าล่วงหน้าไว้ก่อน
ครับ
ให้ควายให้งัวกิน ห้ามประกอบอาชีพยกเว้นการเฮ็ดอาหารการกิน ทำไม ที่เจาะด้วยกำฟ้าเนาะ เสียแสงพื้นแสงไฟพลมได้เลยคนรุ่นใหม่เขามองเห็นความสำคัญ มองเห็นภูมิปัญญาตัวนี้
แล้วมันก็มีลี้นางกวักนางด้งนางผีเหลือต่างๆนี่มันมีวิญญาณเข้ามาลงแท้ๆบ่อาจารย์
ตอนนี้บริพิสูจน์นะรู้จัก วิญญาณอย่างเดียวว่าเขาบอกกาวิจารณ์นะครับ
อาจารย์ท่านเห็นเพื่อนลิ้นถังแดคะตะกอนเนี่ย
ก็มีก็เลยนี่มีการทอเศร้า ทอเศร้านี่เข้าใจว่า ตรงข้ามกับชักเขยอ แต่เซอร์ไม้ไผ่ลำแข็งแรงนะ ประมาณยาวจะ2 วา 3 วาไปเลย แบ่งไฟออกเป็นสองฝ่ายขีดเส้นเลย เนาะขีดเส้น แบบชักเยอะแหละแต่ว่าแทนที่จะต่างคนต่างดึงเข้าหาตัวเอง ที่ต่างคนต่างยู่เข้าไปหาฝ่ายตรงข้าม
อ๋อ
ทอเศร้าไม่เท้าไม่เศร้าก็ไม่เศร้าเขาแหละ ตรงนี้ทอเศร้าเนาะ ทอเศร้า ทอเศร้านี่แปลว่าถ้าเผลอดันคู่ต่อสู้ เพื่อเลยขีดไว้นะเข้าเขตของตัวเองแล้ว ปิ๊ก ทอเศร้ากับตรงข้ามกับชักเยอะ ทอเศร้า แล้วแต่ก่อนที่พวกเราเรียนมาติงเกลผู้ชม ผู้ชมมาติงเกล
บ่ครับ
อ้าว มาติงเกลนี่คือม้าสูงนะ
อ๋อ
มา
อ๋อ
ขี่ก็แก๊แก๊เดินเนี่ยนะ
อ๋อที่เดินเดิน อ๋อ
ติงเกลติงเกล
อ๋อ
บางคนก็ห้องมาติงเกลติงเกล ถ้าเผื่อสามารถขี่ได้สูงนี่บางคนสูงทั้ง ข้อหัวคนก็มี แต่คนเดียวปอดก็เสียสักสองหนึ่งเลยได้เคยได้ยินไหม
บ่เคย
ติงเกลเนี่ยแบบนี้ มันคือการละเลียดของ พวนเท่าที่มีนั้นได้
แล้วในมื้อกำฟ้านี่หังเพิ่นจัง ลีนนางกวักนางด้งเลยนะครับ
ก็เป็นสันทนาการนะ เพราะว่าการหยุดงานเนี่ยมันบ่มีเป็นมันก็ง่อม
ครับ
มา แล้วโอกาสที่จะมารวมพลกันแบบต่างคนต่างหยุดงานมันบ่มีเนาะ มื้อนี้สมมติตามปกตินะมื้อนี้บึงน้ำควักไม่คุยจะมาแล้วบ้ากันเข้าอีแบกกันเนอะ
อืมค่ะ
บ่มีว่า
ครับ
มันเป็นโอกาสที่ดีที่สุดในการที่หยุดงาน ทุกคนพร้อมเพรียงกันอย่างเงี้ยหยุดงาน
ครับ
มาทุกคนพร้อมเพรียงกัน
แล้วนางด้งกับนางกวักนี่มันแตกต่างกันยังไง
ก็วัสดุที่เซอ
อ๋อ
นางผีนางดงกับเซิงนางดงไปเลย
อ๋อคือกระด้ง
เอาดงปันเข้านะ
อ๋อค่ะ
พนางกวักก็คือกวักไฟ
อ๋อ
มีคำเซิงแตกต่าง
แล้วหนูเห็นมีอีกอย่างเลยค่ะที่เขาเล่นเป็นไม้กระทบกันอย่างนี้
อ๋อ
กระเลิงเกิง
ค่ะ
มันกระเริงเกิงกับ
กับ
อ๋อ
กระเริงเกิงกับ ที่ว่าเพิ่นเฮาว่าลาวกระทบไม้เหรอเนาะ
อ๋อค่ะ แต่บ้านเราเรียกอะไรนะคะ
มันกระเริงเกิงกับ
อ๋อแบบเกินเกิน
ครับ
เกิงกับ
อ๋อ
กระเริงเกิงกับ
เห็นเด็กชอบไปเล่นกัน
อ่ะถามได้ นั่งอยู่ก็ถามได้ สงสัยอะไรถาม
งั้นแสดงว่าอย่างการลีนนางกวักนางด้งนี่ บ่จำเป็นจะต้องลีนมือกำฟ้าอย่างเดียวก็ได้คือว่างมื้อเลิกก็มาลีนได้
ถ้าอยากเรียนก็ได้คนโบราณไปเลยนะแต่บางคนก็หาว่าโอ้ยมาเรียนนอกเวลาไปเลยที่จริงมาเรียนกันเองกับมันเท่าไปหัง
ครับ
แต่มันเป็นการสันทนาการเป็นงานนันทนาการอย่างหนึ่งมา ที่จะมาเล่นกันในเวลาว่างงาน ตรงกัน นะตรงกัน มากินข้าวล้ำแลมกันเนอร์มากิน ข้าวโถเถมากินข้าวโค้งกันเนอร์
เห็นว่าเวลาเพิ่นจะเซิญลงเพิ่นมีเพลงมีให้หรือฮ้องเป็นแบบ
มีแต่ตามรู้จักเรื่องเขานี่เนาะ
อ๋อ
ครับ
แต่ว่าเอาหลักการดีกว่าว่าคือมีการเชิญผีเข้ามานะ
อ๋อค่ะ ความเชื่อกัน
เพราะว่าสิ่งในความเชื่อเนี่ยเป็นความเชื่อ อ่ะจะทำเลย